ครับ
และคุณไม่ต้องมาเล่นละครโกรธเขาหรอก เพราะสำหรับดิฉันนะคะพรรคประชาชนทุกวันนี้คือสาขาของพรรคภูมิใจไทยค่ะ คุณผู้ชมสำหรับตัวดิฉันมาตรฐานของดิฉัน ดิฉันไม่เห็นพรรคประชาชนเป็นพรรคการเมืองด้วยตัวเองอีกต่อไปแล้ว
ครับ
พรรคประชาชนคือพรรคสาขาของภูมิใจไทย แค่แตกแบรนด์ออกมาจับคนละตลาด พรรคประชาชนน่ะคือพรรคสตาร์ทอัพ ตอนเป็นอนาคตใหม่เป็นพรรคสตาร์ทอัพ ทำราคาได้ดี ปั่นราคาได้สูงเข้าตลาดหุ้นเรียบร้อย
ครับ
ตัวสตาร์ทอัพออกไปแล้วนะคะ ผู้บริหารคนล่าสุดเนี่ยของสตาร์ทอัพอันนี้ ได้ขายหุ้น 90% ให้กับพรรคภูมิใจไทยไปแล้วค่ะ ดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่พรรคประชาชนทำการค้านภูมิใจไทยเนี่ย มันเป็นแค่product ของสตาร์ทอัพที่ขายกิจการไปแล้ว ทำมาเพื่อหล่อเลี้ยงแมงเม่าที่เข้าไปซื้อหุ้นสตาร์ทอัพอันนี้แล้วติดดอยลงไม่ได้
ครับ ครับ
อธุรกิจเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยลงไม่ได้ ก็ต้องหล่อเลี้ยงผู้ถือหุ้นรุ่นนั้นเอาไว้ คุณอนุทินจะยุบสภาในอีก 8 เดือนข้างหน้า มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับพรรคประชาชน เพราะถึงที่สุดมันเป็นบริษัทเดียวกัน